เธอจะเป็นอย่างฉันไหม ร้อนรุ่มรุ่ม
เฮียก็เข้าใจนะ ที่น้องเมฆเสียเงินแต่งร้านไปเยอะ แต่มันไม่ได้จริงๆอ่ะเฮียบอกทางนู้นเขาไปแล้วอ่ะอย่าให้เฮียลำบากใจนะ ยังไงเฮียขอตัวก่อนแล้วก็ก่อนหมดสัญญาเนี่ยจัดการร้านให้เรียบร้อยด้วย
มีอะไรกันนะเจ๊
นั่นดิ แล้วเมื่อกี้ใครอะครับ
เฮียเปรมอ่ะแกเป็นเจ้าของตึก แกจะไม่ยอมต่อสัญญาเช่าให้ ฉันก็เลยพาเขามาดูร้านก่อนเผื่อจะเปลี่ยนใจ แต่ก็เหมือนจะไม่ได้ผลอ่ะ
แล้ว ทำไมเขาถึงจะไม่ให้ต่อสัญญาครับ
เห็นแกบอกจะให้ร้านสะดวกซื้อมาเช่าแทนอ่ะ ก็คงเงินหนากว่าแหละ ฉันจะไปสู้อะไรเขาได้อ่ะ
เรื่องเงินนี่มันไม่เข้าใครออกใครจริงๆค่ะเจ๊
แล้วแบบนี้เจ๊จะเอาไงอ่ะ
ถ้าไม่ได้จริงๆ ก็คงต้องหาที่ใหม่อ่ะ แต่มันก็เรื่องใหญ่อยู่อ่ะ ไหนจะทำเลที่สามารถรองรับลูกค้าเก่าๆได้อีก อีตึกแถวนี้ก็ขึ้นราคากันแพงหูฉี่เลย ไหนจะค่ารีโนเวทอีก เฮ้ย เหมือนก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่อ่ะ แล้วนี่แกแฮงก์ปะเนี่ย หายแฮงก์ยัง
ดีขึ้นแล้วเจ๊แต่เหมือนจะป่วยแทนนะดิ ถังน้ำแข็งเจ๊เมื่อวานแม่งสุดยอดเลย
อ่อนว่ะ
ไอ้พวกแกสองคนนี่มันยังไงกันเนี่ยฮะ กัดกันไม่เลิก นี่ถ้าต่อยกันคราวนี้อีก ฉันเอาน้ำร้อนราดนะ
นี่หมาที่มึงพูดเหรอไอ้มีน เป็นกูยอมโดนกัดค่ะหล่อขนาดเนี้ย รับรอง
ไปไป
ดีอ่ะ
เอาดิ เอามึงตามไปกัดดิ ไป
ไปนะคะ เรื่องเนี้ยยังไงมันก็ผิดค่ะ เมาเราเหี้ยจริงๆ กูเนี่ยอับอายขายขี้หน้าเขา
อีปอ นี่กูเพื่อนมึงนะ มึงเข้าข้างกูหน่อยก็ได้
มีน ตุดที่เดียวเนี่ยต้องไม่เข้าข้างคนผิดค่ะ
โอ๊ะ รำคาญ อ๋อช้อนหน่อย อืม <laughs>
มีน คืนวันศุกร์นี่เป็นเลิศจริงๆเลยนะ อาหารตาฉ่ำ
ก็ดีนะ
แต่จะว่าไป ก็เสียดายร้านเจ๊แกเนาะ ทำไมซะดิบซะดีคนก็เข้าตั้งเยอะ
จริง กูอยากจะช่วยนะแต่ไม่รู้ทำไงวะ
นี่เริ่มจากการที่ช่วยฉันเสิร์ฟก่อนเนี่ยลูกค้าเต็มร้านไปหมดแล้ว
เหล้าฟรีป่ะเจ๊
ทั้งโต๊ะไปเลยค่ะ
ไปดิ ไปครับ
เร็วสิ
ไหนบอกช่วยเสิร์ฟ
ทำไม่เป็นก็ออกไปเสิร์ฟนะ
ใครบอกกูทำไม่เป็น เชี่ย เป็นไรปะ โทษทีวะ
พูดขอโทษเป็นกับเขาด้วยเหรอ ผมเรียนเชฟมาแค่นี้ไม่ระคายผิวผมหรอก ถ้าเรียนเชฟแล้วมัวแต่กรีดกรีดงี้อาหารไม่เสร็จพอดีดิ
กูกรี๊ดตอนไหนวะเด็กเวร
นี่ด่าได้ยินแบบนี้อยากโดนชุบแป้งทอดเหรอครับพี่ น้ำมันกำลังร้อนพอดีเลยนะเดี๋ยวโยนลงกระทะนะ
มุกเชี่ยอะไรเนี่ยมึงพูดจริงเหรอ
มุกดิพี่พูดจริงนะมึงลงกระทะได้เหรอพี่นิ้วตีนก็เคินละ ตกลงจะทำไม่ทำไม่ทำก็เอาไปเสิร์ฟ
ทำ มองอะไรวะ
ชัดเลย กูก็ว่าทำไมขมๆอีมีนมึงก็กล้าเอามาให้กูแดกเนาะกูเป็นมะเร็งตายค่ะ
เสียเงินไม่ว่าแต่ทอดเฟรนช์ฟรายไหม้เสียหน้าไม่ได้วะ กูบอกน้องไปแล้วว่าแดกได้กูเลยไม่ให้มึงแดกเนี่ย
อ่ะมึงดูไปแดกเองเลยค่ะ
ไม่เอาอ่ะไม่เอาเฮียมะเร็ง
กินสิ กินสิ
พอไม่เอาไอ้เฮีย
ดูดิไหม้หมดเลยดอก อีมีนอย่าคิดไม่แต่จะรับเลยนะเว้ย เดี๋ยวมึงก็ใจอ่อนกลับไปหามันอีกอ่ะกูไม่อยากให้มึงกลับไปหาแม่งละ
เออ
นี่เลย
ไม่ได้จะรับเปล่าวะ
แดกได้เปลืองมากกะเอาอิ่มเลยติ คืนเนี้ยมึงเสียตัวแน่มีน
เดี๋ยวกูมานะ เอาไปสูดอากาศแป๊บ ขอตัวดิ
บุหรี่เหรอ หมดแล้วอะ
อ๋อมึงมาดูดิ
เฮ้ย ขอของคนอื่นดูดอะก็ขอให้มันดีๆดิ
น้องครับ
เป็นไรอะ
ไม่ไร เออ ต้มไม่นั่นให้กินหน่อยดิ
ต้มอะไรวะพี่
ไอ้นั่นไงไอ้ เกี่ยมเกี้ยมอะไรวะ
เกี๊ยวหมี
เออ ชื่ออย่างกับอ้วก
เกี๊ยวหมู
อันนี้มึงตลกอะ
เกี๊ยมอา
เกียมเองมั้งต้มมึงลงไปด้วย
เนี่ยผมเป็นหมาปะเนี่ย
มึงกวนตีนคนเมาไหมอะ
มันชื่อเกี๊ยมบ๊วย ที่หลังก็เรียกให้มันถูกด้วย
โอ้โห แม่งเรียกยากชิบเป่งเลย
ยากเฮ้ย จะดูดมันหมดตัวเลยปะเนี่ย ดูดเก่งงี้นะให้ดูดอย่างอื่นเลยนะ เฮ้ย เมาเลยขนาดนี้เนี่ยพี่เพิ่งออกมาจากครัวเมื่อกี้
กูแดกเพียวไปครึ่งขวดครับน้อง เฮ้ย มึงยืนให้มันดีๆดิ มึนหัวไปหมดแล้วเนี่ย
ผมยืนตรงอยู่นะพี่
เมาอีกแล้วนะมีน
นนท์
ทำไมโทรไปไม่รับสายอ่ะ
ไม่ทำกับเราแบบนี้อะเห็นเราเป็นตัวตลกเหรอมึงแม่งใจร้ายว่ะมึงนอกใจกูมึงช่วยทำให้มันเนียนๆไม่ได้เหรอวะกูยอมโง่ก็ได้นะเว้ยขอให้ได้อยู่กับมึงอะมึงช่วยให้ความสัมพันธ์กับกูอะแบบที่กูให้มึงไม่ได้เหรอปั๊บ
แป๊บแล้วเหรอพี่
เธอจะเป็นอย่างฉันไหม ร้อนรุ่มรุ่มวนวนในใจอย่างฉันหรือเปล่า